สวัสดีครับ เฟิร์ส Studio บ้านนอกครับผม ครับ กล้องอาจจะสั่นเนี่ยเด้อพี่น้อง อาจจะตาลายเนี่ยครับ เพราะว่ากันสั่นบ่ได้ออกมานำครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมายามบ่วงคือเก่าครับ ยามบ่วงครับ บ่วงดักหนูนะครับเนาะ คุณครับ พรานบิ๊กกับพรานอ่ำครับผม อยู่ไกลครับผม มาถ่าผมครับ เดี๋ยวผมลงไปยามบ่วงอ่าวนี่กันครับพี่น้อง สิพาพี่พาน้องลงไปยามบ่วงอ่าวนี่ครับ เป็นจั่งใดครับ ลองไปชมกันนะครับเนาะ แต่ว่ากล้องอาจสิสั่นเนี่ยเด้อครับเด้อ ไปชมผลงานครับผม โอ้ย หมาเอาไปกินตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย สงสัยมันอยู่ใกล้บ้านครับโคตรครับ ใกล้แถว มีหมาหลาย มีแมวหลายไหมครับ เดี๋ยวพายามมึงครับผม โอ้ ใส่ไว้แต่หมู่บ้านนี่ครับ พากันมาใส่ไว้ ผู้ใดเนาะบัด ป่าเขากะ เพิ่นกะเกี่ยวไปแล้วครับเนาะครับ บางไฮ่ บางเขาดอเขาหยังเพิ่นกะเกี่ยวไปแล้วครับ บางหม่อง แต่ว่าหม่องนี้มันเป็นเพิ่งสอดครับ เขาเพิ่งสอด เอาครับ เดี๋ยวหลังแรกหมานบ่ โอ้ บ่ถืกครับ หลังแรกบ่ถืก หลังแรกครับ บ่ถืกเนาะ เบิ่งหลังนี้ หลังนี้ก็บ่ถืกครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บบ่วงครับ เอาพี่น้อง เอาแล้วครับ บักเถิกใหญ่ครับ บักเถิกใหญ่ บักเถิกใหญ่ครับ กองก้นกุดสุดเลยครับพี่น้อง โอ้โห เดี๋ยว ขอจัดการก่อนนะครับผม เก็บก่อน เอาครับพี่น้อง มาอีกแล้วแต้มหนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับ งามๆเลยครับผม แต้มใส่สวยๆครับ เดี๋ยวขอเก็บปูจักบาทกันครับผม งามๆ งามๆครับ ครับผม สรุปผลงานนะครับเนาะ หยุด หยุด ส้มโอ ส้มโอ อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด นี่ครับผลงาน อันนี้ในถุงนี่ผลงานผมสี่ตัวครับผม แล้วอันนี้ผลงานพรานบิ๊กกับพรานอ่ำครับ สองตัว ไงเลยครับ แต่ผลงานพรานตุบอ่ะ โอ้ย พรานตุบ พรานตุบมันไปเสี่ยงหนูไว้ พรานตุบก็ได้สองครับผม ที่อยู่ในถุง พรานตุบใส่บ่วงเบิด 200 ได้หนูสองตัวครับ <laughs> เดี๋ยว